สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Dinosaur Shooting เป็นไข่ที่ว่าเป็นมีปืนรูปไดโนเสาร์นะครับ เป็นยิงกระสุนโฟมนะ มีไข่มาให้สามสี แล้วก็มีไดโนเสาร์มาให้สามแบบด้วย สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเขียวครับ ผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้เขาล็อกสีมาให้หรือเปล่านะ แต่ว่าลองซื้อมาให้ดูทั้งสามสีดู มันอาจจะล็อกสีก็ได้ หรืออาจจะแบบอาสุ่มก็ได้นะ อ่ะ ไหนลองแกะออกมาดูเลยเลยกัน อือหือ อ่า ชุดนี้เขาซ้อนสองชั้นนะครับยังไง เป็นรูปด้านข้างแล้วก็ด้านในอีกที่ว่าอ่า ครอบ ครอบทางยาวด้วย อืม อ่า ผ่าครึ่งหรือเปล่าอ่าผ่าครึ่ง โอ้ อืม โอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย คิดว่าตัวเล็กซะอีก โอ้ กระสุนมีมาให้สามนัดเอง อืม รู้สึกว่ากระสุนสั้นนะตัวนี้ ครับ เห็นเขาบอกเลยว่าต้อง คือต้องใส่ปืนนะ ใส่กระสุนโฟม แล้วก็ดึงสลัก ดึงยังไงเนี่ย โอ้ กดลงมาอย่างนี้ อ่า กดลงมาอย่างนี้ครับนี่ไง กดให้มันล็อกแล้วก็ยิง อืม ครับ กดลงมาอย่างนี้นะครับ ให้มันได้ยินเสียงล็อกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู โอ้ยตั้งไม่ได้ เดี๋ยวมาดูไข่ฟองนี้กันบ้าง โอ้ ตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน อ่ะ ไม่ใช่ ปกติจะต้องอ่า ถอดตัวด้านนอกออกก่อน แล้วค่อยดึงตัวด้านใน อืม อ่ะ คือก็น่าจะล็อกสีไว้นะ ชุดนี้ เอ้า ทำไมมันเหมือนกันอ่ะ แต่แค่คนละสีเท่านั้นเอง เหมือนกับตัวสีเขียวเด๊ะเลย เพียงแต่แค่คนละสี อืม เขียนว่าจุลศิษย์ด้วย วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ดึงนะ เอ้ย เป็นกดลงนะคะ แล้วไม่ใช่ดึง แล้วก็ลองเล็งยิงดู อ่า อ่ะ เดี๋ยวงั้นมาดูแบบสุดท้ายกันบ้าง มันไม่มีตัวนี้อ่ะ นี่ไง ตัวที่ว่ามันมีหงอนด้วย แต่ชุดนี้ผมไม่เห็นมีหงอนนะ เดี๋ยว อือหือ โอ้ เหนียวดี ชุดนี้ หุ้มสติ๊กเกอร์ อ่า หุ้มพลาสติกไปสองชั้นเลย อ่ะ ไหน ดูสิ ฟองสุดท้าย อ่ะ นี่ไง มีขี้ด้วย ครับ กระสุนมาให้สามนัดเหมือนกัน อ่า เป็นไดโลโฟซอรัสอ่ะ นี่ไง โอ้นี่สไปโนซอรัสครับอันอันตัวเหลืองนี่เป็นทีเร็กซ์อ่า คล้ายๆกันนะ กดลงมานะครับกดลงมาให้ได้ยินเสียงล็อกนะแล้วก็เล็งยิง อ่า อ่ะเดี๋ยวงั้นผมจะมาลองทดสอบยิงให้ดูกันนะครับ ครับก็ได้อย่างที่ให้ชมกันไปแล้วนะชุดนี้มีอยู่ทั้งหมดสามแบบสามสี ถ้าอยากได้แบบไหนเราก็ต้องซื้อสีสีแบบนั้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีแรดนะผมก็ดูผิดนึกว่ามันซ้ำกับตัวสีเขียวซะอีกอ่า อ่าตัวนี้จะเป็นสไปโนซอรัสปากยาวดึงก่อนแล้วค่อยใส่ลูกแล้วก็ได้นะครับ แต่ชุดนี้ดีหน่อยก็ตรงที่ว่ามันมี พลาสติกหุ้มหุ้มเก็บมาให้ด้วยนี่ไงถอดได้ประกบได้ เราไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ